ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ช่วง 8 โมงเช้านะครับ ที่เมรุชั่วคราวนะครับ อัฐิธาตุของหลวงปู่แสงก็ ตอนนี้เก็บไว้ในโกศแล้ว นี่ฮะ ก็จะมี เชือกนะครับล้อมไว้นะและมีจิตอาสาคนเฝ้าอยู่ นะครับ อัฐิธาตุของหลวงปู่แสงนะครับ หลังจาก เก็บแล้วนะเอามาไว้ในโกรธนะวางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะท่านก็ใช้จิตอาสาเฝ้าไว้ฮะ รอ ทำพิธีต่อไปนะครับ เพิ่นทำพิธีแล้วล่ะบ่พี่เพิ่นทำพิธีแล้วล่ะบ่เนี่ย
ครับ พิธีตรงไหนตรงนี้ครับ
อันครับผม
ตรงนี้พิธีบริเวณนี้แล้วล่ะครับ
อ๋อ
บริเวณนี้แต่น่าจะเหลืออีกตอนสักครู่ครับ
สักครู่
ครับผม
ทำ อัฐิต่อบ่ครับของหลวงปู่
ใช่ครับ
อัฐิธาตุของหลวงปู่ได้เฮ็ดจั่งใดต่อครับพอรู้อยู่บ่
น่าจะอยู่มีอยู่ตรงนั้นนำครับเพิ่นน่าจะแบ่งตอนเก็บของแล้วครับ
อ๋อ
เพราะตอนนี้เพิ่นให้ ญาติโยมทำความสะอาดอยู่ครับ
แต่ว่าอัฐิบ่ได้แบ่งอยู่
ให้แบ่งไปตามวัดครับ
อ๋อแบ่งไปตามวัด
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้เพิ่นให้ไปเก็บไปทำความสะอาดก่อนนะครับ
เก็บทำความสะอาดวัดก่อน
แม่นครับตอนนี้ญาติโยมที่มาตอนพิธีครับ
ครับ
ครับ
ครับครับพี่เอาขอบคุณครับผม
ครับ
นี่ครับ ก็จะเก็บไปที่ ตามวัดนะครับที่ ต้องการเนาะ ที่ก็เริ่มใส่ศรัทธาอธิษฐานนะครับเอาไปบูชานะครับตามวัด แต่ว่า ก็รอการเก็บกวาดพื้นที่เคลียร์พื้นที่เสร็จก่อนนะครับ เอานี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าสายๆ8 โมงกว่าๆนะครับ พี่น้อง ที่เมรุชั่วคราวนะครับ วัดป่าดงสว่างธรรมแห่งนี้นะครับ พิธีการตั้งแต่มือ แรกนะจนถึงมื้อนี้นะครับ วันที่ 26 ก็ถือว่าได้เสร็จสิ้นนะ เรียบร้อยแล้วนะศิษยานุศิษย์เมื่อวานนี้ก็เดินทางมาหลายนะครับ นะเห็นบอกว่ารถติด5 กิโลครับเมื่อวานนี้ รถติด 5 กิโลเลยนะ คนล้นวัดนะ คนเรียนแสนนะครับ มาร่วมน้อมส่งนะ สรีระสังขารหลวงปู่เนาะสู่แดนนิพพานเมื่อวานนี้ก็โอ้ลูกศิษย์ลูกหา นะบ้านไกลเรือนเคียงเดินทางมานะครับเช้านี้ก็ถือว่าพิธีการ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่แหละครับก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องในเบื้องในส้มกัน อัฐิก็จะเก็บไปไว้ตามวัดต่างๆนะครับ ใน ตามวัดของลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นละครับพี่น้องตอนนี้ก็เบิ่งจิตอาสาเพิ่นเคลียร์พื้นที่เนาะ ก็ถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งกันจังไดก็ได้ แอดมานาก็เกาะติดสถานการณ์นะงานหลวงปู่แสง ตั้งแต่วันที่ 21วันที่21 21เดินทางมานะ22นะครับ22นี่ก็วันที่26เนาะ ก็ถ่ายบรรยากาศงานนะตั้งแต่ต้นนะตั้งแต่แรกตั้งแต่วันที่22ให้ทุกคนได้ชมกัน จนถึงวันที่26นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับพี่ดอก
ถ่าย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 
มีคนอันเฮ็ดมีเอากระเป๋ามาฝากบ่ค่ะมีคนลืมกระเป๋าไว้ มีบ่คะกระเป๋ายาม เป็นผ้า
เอ้ยถ้า น่าจะเป็นกองอำนวยการบ่ครับ ของอำนวยการ
บ่มีค่ะฉันมีของกระเป๋าให้การอยู่แล้วค่ะ
บ่มีบ่ เออถ้าตำรวจบ่เห็นมีครับอยู่ชุดนี้บ่มี
เขามาตีหาเขามากราบล่ะเงินกระเป๋าเงินสามอันย่อมกันในยามอันเดียวกันทั้งสามคนลืมมาบาท
ยืนนี่ดิ
มีคนอยู่ข้างหลังรูปหนึ่ง คนเดียว
นี่แหละครับพี่น้องครับพิธีการต่างๆก็เสร็จสิ้นลงแล้วเนาะ น้อมส่งหลวงปู่สู่นิพพานนะ บรรยากาศเช้านี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมเก็บกวาดสถานที่นะครับ นะหลวงปู่ก็ไปสู่นิพพานแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศเช้านี้นะครับ เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับขอลงคลิปกันเด้อนะครับก็เสร็จสิ้นพิธีการต่างๆเนาะ ในวันที่ 26 นะครับอัฐิก็อัฐิธาตุของหลวงปู่นะครับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็เก็บนะตั้งแต่เช้านะ6 โมงเช้านะ เอามาใส่ไว้ในโกศนี่แหละครับ เตรียมที่จะนะเอาไปนำไปประจำวัดต่างๆของลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่เก็บกวาดนะแล้วก็จะแจกจ่าย ไปตามวัดนะที่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น นี่แหละนะครับเอาไปตามวัดของลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะครับเนาะ เช้านี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ